การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะเด็กตามแนวทางวิถีพุทธ เป็นการจัดประสบการณ์ที่ปลูกฝังให้เด็กมีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตามวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติตามหลักคำสอนของศีลห้า ดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม โดยเริ่มตั้งแต่การเข้าสู่โรงเรียน ไหว้ผู้ปกครอง ไหว้คุณครู เป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน และการมีสัมมาคารวะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ขอพระสงฆ์ทรงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ
การถวายสังฆทานเป็นการถวายทานไม่ระบุเฉพาะเจาะจงพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ฝึกให้เด็กเป็นผู้ให้ผู้รับ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีสติอยู่เสมอ การเล่านิทานเป็นการเสริมสร้างสมาธิ สมาธิจะช่วยให้เด็กทำกิจกรรมงานต่างๆได้ประสบผลสำเร็จ เนื้อหาในนิทานช่วยส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้กับเด็กสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การเล่นมีความสำคัญกับเด็กมาก เด็กเรียนรู้ผ่านการเล่น การละเล่นเด็กไทย เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติตามข้อตกลง และการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม
คุณครูอะน่ารัก เขาสอนให้บะหมี่อะเผื่อแผ่คนอื่นช่วยเหลือคนอื่น
การสวดมนต์ไหว้พระนะคะน้องบะหมี่ได้กลับไปสวดมนต์ไหว้พระไหมคะ
กลับค่ะกลับไปสวดเพราะว่าเวลากลางคืนน่ะเขาจะบอกเขาจะนั่งสมาธิเขาบอกว่าถามว่าแล้วบะหมี่เอามาจากไหนคุณครูสอนคุณครูโอบอกว่านั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ
อยากทราบว่าคุณยายรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่น้องมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกดีกว่าเก่าเยอะเลยตั้งแต่เข้ามาโรงเรียนเนี่ย คือนิสัยเขาว่าเหมือนว่าเมื่อก่อนจะเป็นเหมือนขี้งอนไม่อยากพูดไม่อยากจะอะไรเนี่ยแต่พอมาโรงเรียนเนี่ยดีกว่าเดิมเยอะ
จากการจัดประสบการณ์เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีคุณลักษณะตามแนวทางวิถีพุทธพบว่าเด็กมีคุณธรรมจริยธรรม มีความซื่อสัตย์ มีน้ำใจ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติตามหลักศีลห้า ดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้